เดี๋ยวพายเดี๋ยวไป
ลาดพร้าวหนึ่งหน่อย เดี๋ยวดูเนี่ย
แล้วเราทำไมต้องอ้าง
ไอ้หนุ่มถามด้วยหนุ่ม มีอะไรโดนบันดาลใจให้แต่ง
ชอบตำรวจ
แล้ว
ชอบตำรวจ
ออกมาเลย
เข้าเลยพี่ ไปเลย.
อุ้ยได้แล้ว
เปิดได้ป่าวะ วางข้างบนแล้วกัน
อันนี้ตั้งค่าเป็น on นะฮะไม่รู้มันตั้งค่าไงเพราะว่าตอนที่ช่าง เนี่ยจะเป็น ของที่ทำงานจะ
เสียใจที่ไม่น่าโดนจับเลย ครับ ก็ไม่ต้องเสียใจ เรียนที่สื่อมวลชนที่รักนะครับ ก็ต้องเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมชมเชย นะครับชุดยาเสพติด นะครับ ของสน.พหลโยธิน และชุดจู่โจม ภายใต้การกำกับดูแลของท่านรอง ผู้บัญชาการ นะครับ ทั้งสองท่านเนี่ย แล้วก็ท่านผู้การ สืบเนื่องจาก ทางชุดจู่โจม ได้ทราบว่า มี ผู้ที่ลักลอบ มาปล่อยยา ขายยา 2นะครับแล้วก็ในเขตบกน.อื่นๆในพื้นที่ ก็คือโรงพักหลักๆก็คือแถวพหลโยธินแล้วก็บางเขน ชุด จู่โจมก็เฝ้าติดตาม จับกุม คนที่เนี่ยนะฮะ
8 เมตรครับ8ครับ
8 เม็ด ก็เลยพาไปค้น ที่ห้องพักนะครับอยู่ตรงปูทองอพาร์ตเมนต์ใครรู้จักว่าปูทองอพาร์ตเมนต์ อยู่แถวเนี้ย รามอินทรา45ท่าแล้งบางเขน ค้นในห้องพักเนี่ย ก็พบ ยาไออีก 0.56 กรัม แล้วก็มีเนี่ยฮะ อุปกรณ์เครื่องชั่งการเสพก่อนนะ อันนี้ก็ไม่อยากโชว์มากแต่เป็นเรื่องที่เสพยังไงเนี่ย เอาไว้เสพใช่ไหมเอาไว้ขายได้ป่ะ เอาไว้ ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการขยายผลต่อ จนกระทั่งทราบว่ามีการซุกซ่อน ไว้อีก37มัด37นัดเนี่ยเป็น มัดละ 2,000 ทั้งหมด 74,600 บ้านเช่านะที่ไม่มีชื่อ นะครับอยู่แถว รามอินทรา14 แยก 2 นะครับ แขวงท่าแล้งเหมือนกัน เขาอ้างว่าเขาได้ค่าเปิดค่าเช่าเนี่ย 5,000 บาท แต่เราก็ยังไม่ค่อยเชื่อหรอกจากการขยายผลเนี่ยปรากฏภาพนะครับ ก็คงจะไม่บอกรายละเอียดเท่าเดี๋ยวจะให้กับผู้ เกี่ยวข้อง นะครับ เพื่อไปดำเนินการที่จะดำเนินการกวาดล้างจับกุมต่อไปอันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง อยากจะถามอะไรไหม เลิกร้องไห้แล้วให้มา อ้าว ทำไมถึงมาติดยา
ก็ นี่แหละครับเล่นมาครับ
ก็แปลอแอนะ
ครับ
แต่ถามหน่อยดิ แล้วจะเตือนยังไงให้คนที่ คิดจะเสพ ว่าให้เลิกเสพ เลิกค้าเลิกขาย
เลิกเสพเลิกค้าเลิกขายครับมันไม่ดีครับ
ไม่ดีนะ
ครับ ครับผม
บอกว่าติดยามานานยัง
ปีกว่า
ปีกูแล้วกัน
ยาเยอะขนาดนี้นี่เขาขายให้ลูกค้าลูกค้าก็เป็นใครขายเป็นทีละรายย่อยหรือไง
ผมซื้อกับอีกคนหนึ่งครับซื้อทีละ5 ทีครับอันนี้ไม่รู้เรื่องเลยครับ
ก็ยังร้องห่มร้องไห้อยู่ <laughs> อย่าไปถามมันมากเลย
ได้
นะเอาเรื่อง เห็นหน้าไหมเนี่ยกระแตเคยเห็นหน้าไหม สารวัตรกองปราบกองอะไร อยู่กองไหน ฮะ
กองหนึ่งครับ
สังกัดที่ไหน
นั่งครับนั่งครับ
สังกัดที่ไหน ฮะ ก่อรอทำงานตำรวจที่ไหนอ่ะ ฮะ ไม่มี เนี่ยแล้วไปเอาไปมีชื่อเนี่ยเห็นไปแอบอ้างชื่อใครนะ ตัวเจ้าของเขามีตีตัวจริงนะชื่ออะไรนะที่เขาไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้วชื่ออะไรนะ มาป่ะเนี่ย ไปมีชื่ออยู่เนี่ยชื่ออะไรนะพันตำรวจโทพิพัฒน์ เต็งถาวรหรือเรียกเต็งรู้จักลองเต็งไหม ตัวจริงเขาก็มีนะแต่อันนี้ไปเอา ชื่อเขามาใส่ณขณะเนี้ยเต็งเนี่ยเขาไปแต่งถามว่าทำไม แต่งชุดอย่างนี้ที่จริงพี่น้องกองปราบก็มีแต่ทำความดีกันนะ ไอ้นี่ไปทำให้เขาเสียหายเนี่ย นะครับ คนที่จะติดป้าย ตรงนี้ได้นะฮะ ต้องมีคอมมานโดเนี่ยนะต้องอยู่ที่กอง6คอมมานโดปภ นะครับปภต้องอยู่ปภ เนี่ยไปถามว่าซื้อมาจากไหน บอกซื้อทางเน็ต นะครับ แต่งได้ไหมเนี่ย ไหนยืนเนี่ย
ท่านครับลองให้แต่งนี้ไหมครับดูเหมือนตำรวจจริงเปล่า
เดี๋ยวจะถือว่าเป็นการสาธิตนะ ไม่ดีอย่าไปแต่งนะมันผิด
เอาคุ้มนะ
มันผิดกฎหมาย เดี๋ยวไปยุยงส่งเสริมให้เขาทำผิด แล้วส่วนใหญ่จะแขวนไว้ที่ไหน แขวนในรถแต่งกี่ครั้ง
3 ครั้งครับ
แต่ละครั้งไปทำอะไรมาบ้าง
ไป ซื้อรถแล้วก็ไปหาเพื่อนครับ
แล้วอะไรอีก
แค่นั้น
แต่งไปอวดสาวมั้งวะ
ไม่ครับ
ไม่แต่งไม่อวดสาวเลยนะ
ทำไมต้องเป็นกองปราบครับ
ผมเคยช่วยราชการกองปราบครับ เคยช่วยงานครับเป็น ผมส่งรูปไปให้เขาทำในเน็ตครับแต่เขาทำมาผิดครับ
ไปไงส่งไปที่ไหน
ผมส่งรูปให้เขาทำทางอินเทอร์เน็ตครับ แต่ว่าเขาทำส่งมาให้ผมเป็นชื่ออย่างนี้ครับ
ใบเท่าไหร่
ใบละ3,500ครับ แต่ว่าเขาไม่ได้บัตรนะครับเขาส่งเป็นไฟล์รูปเข้าโทรศัพท์มาให้ครับ
อ๋อแล้วให้เราไปปริ้นเอาเอง
ครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ปริ้นครับตัวนี้
เราไปหายังไงทาง Facebook เหรอหรือไงหรือทาง
พิมพ์เข้าไปครับพิมพ์เข้าไปในอินเทอร์เน็ตเลยครับ
ว่า
ว่ารับทำบัตรรับทำวุฒิอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วผมก็ถามเขาว่า รับทำบัตรตำรวจไหม เขาก็บอกทำได้ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าให้ส่งรูปถ่ายมา
แล้วมีอาชีพอะไรมีอาชีพอะไร
ส่งรูปถ่ายไปแล้วเขาก็ตัดต่อเลย
มีอาชีพอะไรเป็นงานหลัก
ครับ
ทำอาชีพอะไรทุกวันเนี่ย
ผมอะครับ ก็ ขายพระครับค้าขายครับ
ได้กำไรมากจะค่าจ้างเนี่ย เห็นว่าตัดชุดทิ้ง5,000 กว่า
ไหนครับ
ชุดตำรวจอ่ะ
ชุดซื้อ700ครับในอินเทอร์เน็ตครับ ครับ อาไม่เกี่ยวครับ อันนี้มาซื้อแยกที่หลังครับ สั่งแยกเขามา
เลขอะไร
เลข4ครับ
มั่ว มั่วมั่วนี่เลขเลยนี่เหรอ
ครับ
เออนอสี่ตายอย่างเดียวเลย
ผู้การนสี่ เพราะว่า
ไม่ได้เลย
ก็จะถูกดำเนินคดีนะในข้อหานะ มีอาวุธปืน นะไว้ในครอบครองโทษถึง10 ปี แต่งเครื่องแบบตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์ นะอันนี้5 ปี แล้วก็อาจจะโดน146ด้วยประมวลกฎหมายอาญานะแสดงเครื่องหมาย อันเนี้ยเครื่องหมาย อันเป็นเครื่องราช นะฮะโดยไม่มีสิทธิ์ นะหรือแสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องหมายของเจ้าหน้าที่นะครับก็ จำคุกไม่เกิน1 ปี นะครับ
ปืนมีทะเบียนไหมครับ
มีทะเบียนถามว่าเขาบอกว่าเขามีทะเบียน ซื้อมาเขาบอกเขาซื้อมามีทะเบียน แต่ถามว่าเราซื้อจากใคร ซื้อจากคนธรรมดา อาวุธปืนเนี่ยซื้อจากคนธรรมดาก็ถือว่าปืนผิดมือ สามคือใบอนุญาตให้ซื้อปืน
ซื้อมาเท่าไหร่ครับปืน
ซื้อมา25,000ครับ
มีตัง
มีตังค์
ตอนใส่ชุดนี่เคยไปเบ่งกินฟรีไปข่มขู่อะไรใครยังไงไหม
ใส่ชุดไม่เคยครับ
เออที่บอกซื้อรถใส่ไปทำไม
มีใส่ชุดตอนหลังนะครับวันหลังสุดแล้วครับ
ที่บอกว่าใส่ไปซื้อรถอ่ะ
แต่วันที่ไปซื้อวันแรกไม่เคยได้ใส่เลย
แต่เอาแขวนไว้ในรถตลอด
แขวนไว้ในรถครับ
คือก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะว่าเท่าที่เราทราบตอนนี้ ก็มีการแอบอ้างว่าเป็นตำรวจ นะแล้วก็ไป พูดง่ายๆว่าไปหลอกลวง คน หลายครั้งหลายหน นะครับบางทีก็รับจะวิ่งเต้น อะไรทำนองเนี้ย นั้นก็ฝากสื่อไว้ด้วยว่าถ้าใครเคยเห็นคนคนนี้นะฮะ ไปหลอกลวงหรือไปแอบอ้าง เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาลสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล4มาพบกับผู้การ4หรือไปพบกับผู้กำกับสน.ลาดพร้าว นะครับ แล้วจะทำอีกไหมเนี่ย
ไม่ทำครับ
ไม่มีโอกาสแล้ว
เราหน้าไม่แต่งการ
ไปเรื่อยยศใช่ไหมใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมก็เอ็นดูเขาเหมือนกันอยากเป็นตำรวจ ไม่อยากเป็นนักข่าวเพื่อ
ไม่ครับ
ทำไมไม่อยากเป็นนักข่าว
ไม่เท่
ไม่เท่
ต่อไปขอสัมภาษณ์พี่ครับ
ต้อง สัมภาษณ์นหนึ่งเรื่องอะไร